ครั้งแรกของ BeeTee Family นะคะ
ดูครับน้ำข้นมาก
อร่อยมาก
สวัสดีค่ะ BeeTee Family
สวัสดีครับ BT Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครั่บ BT Family นะครับ
BeeTee Family นะคะ ทุกคนคะวันนี้วันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ทุกคน นี่ดอกแคป่าเกาหลีที่เรานำมาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เราเด็ดไว้ตอนนี้ก็ยังสดดีอยู่เลยนะคะทุกคน
ยังสดใหม่ๆอยู่ครับยัง
นี่ค่ะ
หอมเหมือนเดิม
ยังหอมเหมือนเดิมหอมเหมือนดอกมะลิเลยนะคะ วันนี้นะคะ บีกับพี่ทีนะคะ ก็จะทำเมนู แกงส้มดอกแคนะคะ ดอกแคป่าเกาหลีนี่นะคะ
ครับ
ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลยนะคะ
ไปเลยนะครับ
เสร็จแล้วนะคะ แกงส้มดอกแคป่าเกาหลีใส่กุ้ง แล้วก็มีผักรวมนะคะ ก็จะมีแครอทถั่วฝักยาวแล้วก็หัวไชเท้าด้วยนะคะ ใส่หม้อกระทะเลยนะคะโตๆเลย
หม้อใหญ่ๆเลยครับหม้อใหญ่ๆเลย
ใช่ค่ะ จัดเต็ม
มากินกันนะเพื่อนๆนะ
ใช่ค่ะ แบบวันนี้แบบจุกๆเลยนะคะทุกคน นี่ ดอกแคป่าเกาหลี
โอ้โห แกงส้มหม้อยักษ์เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะ เรามีถ้วยข้าวเราแล้ว นี่นะคะ ตักแบบนี้เลย
จุกๆไปเลยนะครับวันนี้
จุกๆไปเลย
หม้อใหญ่ๆไปเลย
โอเคค่ะ พี่ตัก นี่นะคะยั่วๆขอบคุณค่ะ
แซ่บๆนะครับแซ่บๆแกงส้มดอกแค
ดอกแคป่าเกาหลีหวานมาก เข้ากับเมนูแกงส้มมาก
จอนไว้ตรงนี้เนาะ ข้างๆนะ เดี๋ยวสดน้ำสะดวกหน่อย
อร่อยมาก
เปรี้ยวแบบกลมๆพอดีนะครับ
ใส่กุ้ง1 กิโลกรัมเลยนะคะ ดอกแคป่า1กระมัง อร่อยมาก ที่จริงเราต้องกินกับปลาทอดไข่เจียวเนาะแต่ว่าวันนี้เราหม้อใหญ่ๆกินแบบนี้เลยค่ะ อร่อยมาก
น้ำซุปก็จะมีพวกปลาทูด้วยใช่ไหม
ต้องใส่เนื้อปลา จะเป็นเนื้อปลาอะไรก็ได้ขอให้มันฟูๆข้นๆมันจะทำให้น้ำแกงส้ม เข้มข้นมากเลยนะคะทุกคน
แบบนัวมากเลยครับ
นี่จะเป็นการทำแกงส้มครั้งแรกของ BeeTee Family นะคะ
แกงส้มกินที่เกาหลีใต้นะครับ น้ำซุปข้นมาก น้ำซุปแบบ ดูครับน้ำข้นมาก จัดหนักจัดเต็มนะครับหม้อใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆกินกันเลยนะครับ มา คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่ารับชมอยู่ที่ไหนด้วย
<laughs> รับชมอยู่ที่ไหนคะ เป็นกำลังใจให้ BeeTee Family ด้วยนะคะ มาค่ะแกงส้มกุ้ง แกงส้มดอกแคป่าเกาหลีใส่กุ้ง อร่อยมาก
คนมาก
อร่อยมาก ทำไม่ยากแต่ว่าใช้เวลาทำนาน เพราะว่ากว่าว่าหัวไชเท้ากับแครอทจะเปื่อยนะคะทุกคน
ครับ น้ำนัวมาก น้ำจะมีรสชาติของเนื้อปลาด้วยนะครับ
ถึงใจมาก
แซ่บ แซ่บอีหลี
แซ่บหลาย ที่ทำแบบนี้คือเราทำเยอะจริงๆทุกคน เลยอยากมา present นะคะ น้ำข้นๆนะคะทุกคน ใส่ชามเลย
ขอข้าวไหมครับ
ไม่เอาค่ะ นี่จะกินเป็นแกงส้มแล้วก็ผักนะคะ นี่จะเป็น หัวไชเท้านะคะ หัวโม
หัวบู
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นแครอททั้งกึ่ง
ที่เป็นแครอท
นะคะ นี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเขาจะเรียกว่า คินคงนะคะ
คือว่า เราโชว์ให้เห็นว่าเราใส่วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
กุ้ง
กุ้งแซอูค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
ดอกแค
ดอกแคนะคะ จะเป็นดอกแคป่าเกาหลีค่ะ
อาคาเชีย
หมดชามนี้ก็คือแบบ
จุกๆเลยแหละ
จุกๆเลยนะคะทุกคน นี่นะ
ผมจะเอาน้ำข้นๆราดข้าวนะครับ
อร่อยมาก
นี่เลยครับราดเลย น่ากินหลาย น่ากินมากเลยนะครับข้นมาก
น้ำข้นอร่อยมาก นี่ก็จะเป็นอันนี้ไว้ริมๆนะพี่เนาะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นดอกแคป่าเกาหลีนะคะเต็มคำเลย อร่อย เข้มข้นมาก สุดยอดเลย
แซ่บ
นี่ก็จะเป็นหัวไชเท้าโตๆนะคะ
คือน้ำมันแบบออกแบบนัวๆครับได้ คล้ายๆ คล้ายๆอะไร คล้ายๆน้ำขนมจีนหรือเปล่า
ใช่
ข้นเหมือนน้ำขนมจีนอ่ะ แล้วดอกแคก็มันจะมีความหอมมากนะครับหอม
หอมหวานมาก มีซุบๆร้อน
ร้อนๆเลยนะครับเนี่ย น้ำมันเข้มข้นมากครับผมชอบมาก
นี่จะเป็นแครอท สุกใหม่ๆ อร่อยมาก
แซ่บมากนะครับ
ถั่วฝักยาว กุ้ง หมดแล้ว หมดเกลี้ยงชามเลยเกลี้ยงถ้วยเลยนะคะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะบีกับทีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย